อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็มีการนะครับ ก็จะรัน Back Test นะครับสำหรับโหมด auto นะครับ ก็จะเจอนะครับ เจอ เจอปัญหานะครับ คือกราฟนะครับ มีการสวิงนะครับ โดยที่ ไม่มีราคานะครับ นี่นะครับ เป็นช่วงประมาณเดือนห้านะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็ทำให้ผล test ย้อนหลังทำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง test แต่แบบ เป็นทีละเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ มันไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า มันมีปัญหายังไงนะครับ นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดู ดูกราฟนะครับ คือมีการสวิงแต่ว่าไม่ไม่มีราคานะครับ เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สวิงมาข้างบนนะครับ แต่ไม่มีไม่มีกราฟนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัดไหมครับ แทนที่จะขายกำไรนะครับ กลายเป็นขาดทุนนะครับ คือมันมีการสวิงอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าราคาอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สวิงนะครับ เนี่ยครับ ติดลบนะครับ คือเราไม่มี โหมด auto ผมนะครับ ไม่ไม่มีขายติดลบนะครับ นะครับ นะครับ ผมก็ test ไป เอ๊ะ ทำไมมัน อ่า มันมีการนะครับ ดาวดาวลงมานะครับ ให้ดูนะครับ ไม่ใช่นะครับ ให้ดูนะครับ พูดไหนว่า ไม่ไหว อืม เอามันดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เคลียร์นี้ครับ นี่ก็จะเป็นการแก้พอร์ตนะครับนะว่าเดี๋ยวมันจะแก้พอร์ตให้เองนะครับ นี่ผมให้ดูว่านี่นะครับ มันมันสวิงครับ <laughs> ไม่รู้สวิง นี่ สวิงไปแต่ไม่มีราคานะครับผม เออทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แบบมี อี เอ Backtest ไม่ได้นะครับ เพราะว่า กราฟมันวิ่งวิ่งผิดปกตินะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นะครับ ไม้ที่สามแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มันไม่แก้พอร์ตให้เพราะว่าสัญญาณยังไม่ได้นะครับ อืม เจ็ดร้อยจุดนะครับ ยังไม่แก้เลยนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ ก็ประมาณ เอ็ม เอ็ม ห้าพัน ก็ประมาณ สามร้อย จุดก็น่าจะแก้นะครับ นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสัญญาณมัน อ่า มันขึ้นนะครับ เราซื้อลงนะครับ สัญญาณมันยังไม่ ไม่บอกว่าลงนะครับ มันก็จะไม่แก้พอร์ตให้นะครับ ก็ แก้พอร์ตตามสัญญาณนะครับ ไม่ ไม่ออกไม้มั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test เอ่อ backtest แบบ เอ่อ ราคานะครับ ราคาของเดือน เดือนของปีนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้นะครับ ก็ อันนี้ อันนี้มันสวิงนะครับ มันสวิงแต่ไม่มีราคานะครับ มันทำให้เรา backtest ไม่ได้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันสวิงไปถึงข้างบนเนี่ยครับ แต่ว่าราคามันอยู่ตรงเนี้ยครับ แต่กราฟมันวิ่งอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ แก้แล้วนะครับผม นี่ครับ ออกให้หนึ่งไม้แล้วนะครับ ก็มันลงมานะครับ สัญญาณมันบอกว่า อ่า เช็คว่าเป็นขาลงนะครับ ก็แก้ให้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ กราฟสวิงนะครับ นั่นครับ ไปนู่นแล้วครับ อ่า นะครับ ก็ได้อีก สองหมื่น จุดนะครับ ก็คงไม่ ไม่ล้างนะครับ ก็นี่มัน โดนหลอกนะครับ หลอกว่าจะลงแล้วก็มีข่าวนะครับ พุ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา เอ็ม เอ็ม ไว้นะครับ ยังไงก็ ไม่ล้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้นะครับ กราฟสวิงข้างบนนะครับ แต่ราคาอยู่ตรงเนี้ยนะครับ นะครับ ช่วงเดือนเดือนต้นๆนะครับ ประมาณมกรามาถึงเมษาก็กราฟปกติดีนะครับผม ก็พอดีผมไปเห็นกราฟ เอ๊ะ ทำไมมัน มัน มัน มาขาดทุนลงนะครับผม เพราะว่าแปลก เพราะว่าผมไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีขายขาดทุนนะครับ คือล้างพอร์ตทีเดียวนะครับ ถ้าจะล้างนะครับ คือหมด เอ็ม เอ็ม ที่เราวางไว้ก็คือล้างพอร์ตนะครับ ผมไม่ ไม่มีขายขาดทุน พอกราฟมันมันผิดปกติคือว่าราคาไอ้กำไรมันลดลงลดลงมันเริ่มผิดปกติแล้วนะครับ ผมเลยมาเช็คช่วงไอ้ช่วงเวลาที่มันมีปัญหาเนาะ ก็พบว่าเฮ้ยกราฟมันมีการสวิงแต่ว่าราคาไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราดูไม้นี้จบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดปิดการ การอธิบายนะครับว่าทำไมมัน ผล test ที่ที่ที่บอกว่าจะจะลงให้ดูพรุ่งนี้ทำไมไม่ลงอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ สัญญาณบอกว่ามองว่าลงแล้วนะครับ ก็เป็นอ่าก็เต็มแล้วนะครับ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ที่จริงตอนนี้เราต้องเปิด เอ็ม สาม แล้วนะครับ แต่ว่า อ่ามันเห็นว่ามันไม่มีสัญญาณเปิดนะครับ มันพุ่งขึ้นเป็นเป็นแท่งเลยนะครับ มันก็ไม่เปิดนะครับ อ่านี่คือข้อดีของ อี เอ ตัวนี้นะครับ ผมแก้ตามสัญญาณทางเทคนิคนะครับ คงจะขึ้นอีกนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าเป็นยัง up up อยู่นะครับ trend line นะครับ ก็มีการพุ่งขึ้นตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู trend line ดูนะครับ ว่าเฮ้ย นะครับ trend line นะครับหนึ่งร้อยวันนะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็หายไปนะ เพราะว่ามันโหลดไม่โหลดมาเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ นะครับ ดู trend line เล็กน้อยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจบไม้นี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราดูว่ามันมันจะแก้พอร์ตให้เราได้จริงไหมนะครับ ก็ไม่ล้างนะครับ เหลือตั้งหมื่นนะครับหมื่นหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันจุดนะครับ ไป เอ็ม สาม นะครับ แต่เราเปิดแค่ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม สอง ยังไม่เต็มเลยนะครับนี่ครับ เพราะว่ามันไม่มีช่วงช่วงที่จะให้เราเปิดได้เลยนะครับ ถ้าเรามาเปิดเองอย่างเงี้ยครับ แถวๆเนี้ยนะครับ มันมัน เปิดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ติดลบเฉยๆนะครับ มันก็จะแก้ให้นะครับ แก้ให้ที่ ที่ราคาที่ดีที่สุดนะครับ ที่ ก็ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ เครื่องผมมัน มันช้าหน่อยนะครับ เครื่องนี้ นี่ก็เร่งสุดแล้วนะครับ ความเร็ว <laughs> ได้แค่นี้แหละครับ นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้โหมดออโต้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมีแนะนำราคาให้ sell ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เราก็มาดูราคาที่มัน sell ตรงนี้ครับ ว่ามันห่างจากจุดที่ จุดที่ ผู้ช่วยแนะนำหรือเปล่านะครับ ถ้ามันสมมติว่ามันยังเนี่ยได้ได้ราคาดีกว่านะครับ เราก็เข้าเข้า sell ได้นะครับ อ่าแต่ถ้าถ้ามาลงมาเยอะแล้วนะครับ ก็ก็ไม่ต้องเข้านะครับ ก็รอ รอสัญญาณนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องต้องเชื่อทั้งหมดนะครับ เราก็ พิจารณาจากการเทรดนะครับ จากการตี trend line อะไรของ ของเรานะครับ เทคนิคของเราแต่ละคนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาแนะนำนะครับ ของระบบนะครับ มันจะจบเมื่อไหร่นะครับ ไม้นี้ น่าจะโดนข่าวนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่วาง เอ็ม เอ็ม นะครับ ข่าวข่าวพุ่งขนาดนี้นะครับ มีโอกาสล้างพอร์ตเลยนะครับ บางครั้งเราจะเล่น overtrade กันไว้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เอ็ม เอ ตัดลงนะครับ ตัดหลอกนะครับ หลอกให้ หลอกให้เรา sell นะครับ เนี่ยครับ นะครับ บีบเข้าหากันนะครับ พุ่งเลยครับ นะครับ ไม่ครับ <laughs> นะครับ พันสี่ร้อย จุดนะครับผม นะ นี่นะครับ เทรดมือล้างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราดูจาก ตรงตีนเลยนะครับ นี่นะครับ สองพัน จุดนะครับ นี่ ไปต่อนะครับ สองพันสามร้อย แล้วนะครับ ไซส์ขึ้นไป สองพันหกร้อย นะครับ ผมว่าตายตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ นี่นะครับ เราเล่น sell กันอยู่นะครับ พอสัญญาณมันเป็นขาขึ้นนะครับ เนี่ยแถวเนี้ยมันมันก็ไม่ ไม่ออกออเดอร์นะครับ เห็นไหมครับ เห็นมันสวิงไหมครับ ปุ๊บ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  แต่ไม่มีราคานะครับ ราคาอยู่ข้างล่างนะครับ แต่สวิงขึ้นไปข้างบนนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นะครับ สวิงหลอกนะครับ เป็น Backtest ก็เชื่อถืออะไรไม่ค่อยได้นะครับ ต้อง ก็ถ้าใครไม่เอ่อโหมด manual ใช้โหมด manual ไปนะครับ ว่าราคาที่มันให้มาตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ สัญญาณต่างๆนะครับ ที่เป็น sideway เป็น up เป็น down เป็นอะไรพวกนี้ครับเนาะ ที่ผม ทำไว้ให้นะครับ แม่นยำขนาดไหนนะครับ ถ้าจะปลดล็อกโหมด auto ก็ติดต่อผมมาทาง inbox นะครับ โหมดนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็เป็น ถือว่าเป็นค่าพัฒนาระบบแล้วกันนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับ สวิงนะครับ กราฟนะครับ อันนี้ลงแล้วมันไม่เปิดแล้วนะครับ เพราะว่าราคาเราถือเหนือกว่านะครับ มันก็จะไม่เปิดนะครับผม แต่ถ้ามาขึ้นไปข้างบนแล้วมาลงมาอย่างนี้มันจะเปิดนะครับ แต่ตรงนี้เรากำไรแล้วมันไม่เปิดนะครับ ถ้าเราเทรดเทรดมือนะครับ ผมพอมาถึงจังหวะอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันแบบตัดจะขึ้นแล้วเราก็ขายทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราไป sell ใหม่นะครับ ถ้าเราเทรดมือนะครับ จะได้เปรียบนะครับ สำหรับใครที่เทรด auto แล้วแล้วเทรดร่วมกับบอทนะครับ ก็ก็พลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับผม ตามวิดีโอ การใช้งานคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมสอนไปนะครับ เรื่องอการใช้งาน Trader Pro ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสอน นะครับ การ เข้าออเดอร์บ้างนะครับ ว่าเทคนิคนะครับ เล่นยังไงนะครับ คนกับ อี เอ นะครับผม พอเทรดเทรดไปพร้อมๆกันนะครับ เหมือนมีผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยช่วยเทรดนะครับ ช่วยแนะนำเรานะครับ ระหว่างเทรดนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราเทรดคนเดียว ไม่มีระบบนะครับ ไม่รู้เลยว่ากดล็อตไปกี่ล็อตแล้วนะครับ จะทนได้อีกกี่จุดเราจะไม่ทราบเลยนะครับผม ทำให้เราล้างพอร์ตบ่อยๆนะครับ บางครั้งเรามั่นใจว่าลงทั้งๆที่ เทรนมันเป็นเทรนเทรนใหญ่เป็นขึ้นเนี่ยครับ เราไม่เห็นนะครับ บางครั้งก็ไม่ได้ตามระบบนะครับ ตามอารมณ์ซะส่วนใหญ่ นั่นนะครับ down แล้วนะครับ ลงนะครับ เนี้ย sideway นะครับ เมื่อกี้มัน up up ใช่ไหมครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ อ่า พอมี sideway อย่างเงี้ย หมายความว่ามันจะลงละนะครับ ตรงนี้ down แล้ว สิบห้า นาที down แล้วนะครับ อืม เดี๋ยวถ้า เอ็ม เอ ซี ดี down ปุ๊บนะครับ อ่า time frame ใหญ่ๆก็จะ down ตามนะครับ นะครับ ตาม down แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ มันต่ำไปนะ เมื่อกี้มันเป็น ยี่สิบ นะครับ มันก็ต้องเด้ง เด้ง เด้งขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามีการ มีการ อ่า sell เยอะเกินไปนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ ก็ oversold นะครับ นะครับ down ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สี่ชั่วโมง down แล้วนะครับ ถ้าเทรดมือนี้เรากินระหว่างทางได้เยอะเลยนะครับผม นี่เห็นเห็นเห็น เอ็ม สอง ไหมครับ เอ็ม สอง มันมันยังมี lot size เหลืออยู่นะครับผมถ้าเราเทรดมือนี่เรารู้ว่ามันมันเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วนะครับเราสามารถอ่า ตอนใช้โหมด auto นะครับเราก็สามารถกด sell ได้นะครับ เพราะว่าผม มีไว้ไม่ไม่ได้ล็อกนะครับเพื่อที่ให้เราได้แบบ เทรดร่วมกับบอทได้นะครับ อย่างเงี้ยครับถ้าเรามองว่ามันลงแล้วนะครับเนี่ย เราก็กด sell ตามได้เลยนะครับ ก็ดูสัญญาณจาก เอ็ม เอ ซี ดี แล้วกันนะครับถ้า เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ จาก up เปลี่ยนมาเป็น Signal อย่างเงี้ยครับ No Signal นะครับคือเดี๋ยวมันจะ down แล้วครับ พอมัน down ปุ๊บเราก็กดกด down ตามเลยนะครับกด sell เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวล้างนะครับหมื่นกว่าจุดนะครับ นี่ก็นั่งรอไปก็นานอยู่นะครับ ถ้าดูไปแล้วมันมันช้านะครับก็กด speed นะครับตรง YouTube นะครับเป็น หนึ่งจุดห้าสอง ก็ได้นะครับ เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปนี่ใช้เวลานะครับ เห็นไหมครับกราฟนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหครับนี่ครับกราฟครับไม่มีราคานะครับ <laughs> ดีดทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่ครับตัดลงแล้วก็ sell แล้วนะครับเนี่ยครับ นะครับ เนี่ยครับ เอ็ม เอ ซี ดี มัน down นะครับเห็นไหมครับ มัน down อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยหลุดหลุดแนวต้านนะครับ เรารู้ว่าตรงนี้เป็นแนวแนว แนวต้านนะครับฝั่ง sell เนาะ นะครับหลุดแล้วเราไปแล้วครับเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ปุ๊บเรา sell ตามไป เนี่ย นะครับ พอ down ปุ๊บเราก็หยุดก่อนนะครับเพราะเรา signal วันนี้ down down แล้วนะครับอันนี้ แปลว่ามันทดสอบแนวแนวแนวต้านนะครับ แนวต้านฝั่ง sell นะครับ ถ้ารับก็คือ รับรับก็คือมันขึ้นมาเรารับนะครับ จะเรียกสับกันกับ ตอน buy นะครับเนาะเรียกสลับกัน เนี่ยครับมัน มันขึ้น เอ็ม เอ ไม่ได้เราก็ sell เลยนะครับถ้ามัน ถ้ามาหลุดนะครับเนี่ยครับ ถ้ามาหลุด low ตรงนี้ครับกด sell เลยนะครับ เนี่ยครับขึ้นนะครับขึ้นเดี๋ยวรอนะครับ เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี นะครับมันบอกว่า up นะครับ พอ up เสร็จแล้วนะครับมันก็จะกลับมาเป็นอ่า no signal นะครับแล้วก็กลับมาเป็น down นะครับ พอ down ปุ๊บเราก็ตามเดิมนะครับ sell นะครับ อย่าเล่นสวนฝั่งนะครับ sell ก็ sell ให้หมดนะครับ buy ก็ buy ให้หมดนะครับ sell จนกว่าเราจะหมด เอ็ม เอ็ม ห้านะครับ หมดก็ล้างนะครับ ง่ายๆนะครับกำไรได้เท่าไหร่ก็เก็บนะครับ เราก็ต้องดูว่าเราเล่นตามระบบนะครับ นานเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ อ่านะครับ ตัดแล้วนะครับผม แทนที่จะตัดกำไรนะครับผม มันขาดทุนนะครับ คิดดูนะครับ มันสวิงนะครับผม นี่แหละครับที่ผมต้องมาทำคลิปนะครับ มาให้ดูว่าเฮ้ย Back Test มันนะ บางครั้งเราก็วัดอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ต้องลองใช้โหมด manual ไปนะครับผม ถ้ามันดีก็ค่อยมาเปิด auto ทีหลังก็ได้นะครับผม แต่ถ้าชอบเทรดมือก็ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับผม ก็ใช้ไปนะครับผม ปล่อยให้ใช้ฟรีนะครับผม อ่า ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับผม